สวัสดีทุกคนผม Nuujeed เอง วันนี้ผมจะพาฟาร์มแบบง่ายๆสไตล์เก และนี่คือของที่ผู้เล่นใหม่จะได้ เงิน สองหมื่น รถอีกากาชา ห้า ลูกกาชาอีเวนต์ สามสิบ ลูก ไปฟาร์มกันเลย ขั้นแรกเบิกรถอีคาออกมาเต้น แต่ผมจะขับคันนี้ ผมชอบ กด M เปิด map มาดูเส้นทางแล้วขับไปเลย จริงๆทำได้ทุกงานแต่ผมจะพาฟาร์มสตรอเบอรี่เพราะมันอร่อย บรื่นบรื่นรถไม่แรงจะแรงได้ไงแงนแงนแงนถึงแล้วก็ลงไปฟาร์มได้เลย ลุยยยยพอเก็บจนเต็มแล้วสามารถไปขายได้ที่ตลาดโลกเลยนะ ถึงแล้วก็ขายเลยยยยยฟาร์มไปเรื่อยๆจนมีตังสองแสนสองหมื่นแนะนำให้มาซื้อรถคันนี้ไปฟาร์มต่อ Fact สำหรับเด็กใหม่สายฟาร์มที่ยังไม่รู้คือมีบัตรคูณสองให้ craft โอวาโวใช้ของตามนี้เลยแนะนำให้ craft ติดตัวไว้จะได้ฟาร์มไวขึ้นนะจ๊ะ